สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOMPORN ไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและสาธุกับทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักกันนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ เป็นรอนดอมนะคะ พลังงานโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับท่านใด หรืออาจจะตรงกับท่านใดรับ แต่พลังงานของตนเองนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ <coughs> ขอบคุณ Super Thanks ช่องของเราขอบคุณทุกๆกำลังใจ เรามาดูเก๋ขออนุญาตตั้งหัวข้อว่าใครกันที่โฟกัสใครที่แบบคลั่งรัก แฟนตาซีแต่เรื่องของคุณนะคะ ใครที่แบบว่าแฟนตาซี แล้วก็โฟกัสในเรื่องของคุณนะณตอนนี้นะเดี๋ยวนี้นะคะมาดูกัน ใครกันนะที่แฟนตาซี หลงรักคุณคลั่งรักคุณมากตอนนี้นะคะ ใครกันนะ โอ้ เขารักคุณมั่นคงนะคะ เขาพยายาม ทำทุกวิถีทางให้คุณเห็นนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นคนที่ยังไม่แก่นะคะ ประมาณกลางคน เขาจะโชว์แบบว่าเขาแบบว่ามีดีนะ เขามีความมั่นคงในหน้าที่การเงินนะ เขารูปร่างหน้าตาดีนะคะ เขาโชว์แบบว่า มีผู้คนอยากได้เขาเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับคุณ เขาอยากให้คุณเห็นว่าเขารักคุณหลงคุณเพียงคนเดียว โฟกัสแต่เรื่องคุณ แล้วก็แฟนตาซีอยากจะได้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ พยายามทำทุกวิถีทางให้คุณรู้ว่าเขาสนใจคุณณวันนี้นะเดี๋ยวนี้นะคะ ความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเขาหรือคุณกับเขารู้จักกันแล้ว หรือคุณกับเขาเคยคบหาดูใจกันมาแล้วนะคะ เขาอยากจะ ให้ความยุติธรรมกับคุณ ไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคือให้ความรักความรู้สึกแบบ เต็มที่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขา นั่นแหละค่ะเขาอยากจะ กลับมาให้ความยุติธรรม 50-50 กับคุณนะคะ ราศีตุลก็ได้นะคะธาตุลม <coughs> มาพร้อมเดอะซันนะ อ๋อเขาเห็นคุณ เป็นคนที่เก่งมีความมีไหวพริบเฉลียวฉลาด รอบรู้ทุกเรื่องอย่างนี้นะคะเก่งเรื่องงาน เข้มแข็งแกร่งเป็นผู้หญิงเก่งคุณชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณแล้วนะคะเขาและคุณเก่งพอๆกัน โหมองคุณดีมากนะคะราชินีเหรียญคือคุณเป็นราชินีของเขานะคะมีความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนเก่ง เขาคิดว่าเขาเก่งอยู่แล้วแต่กลับมาเจอพอมาเจอคุณ คุณกับเขาคล้ายๆกันเก่งทุกด้านเก่งเรื่องงาน ประคับประคองพยายามทำงานแบบว่าสร้างตนเองแบบว่ามีรากฐานมั่นคงแล้วนะคะแล้วขยายด้วยราชินีเหรียญคุณกับเขาคบกันมีแต่ความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองนะคะ ช่วยกันประคับประคองนะคะไม่ว่า เขาจะมีคู่แข่ง เขาเกิดอาการคลั่งแบบคลั่งรักคุณโฟกัสแต่เรื่องของคุณอยากกอดรัดคุณไว้ในอ้อมกอดเขาอยากจะไม่ให้ใครผู้คนแบบ ตรงกับหัวข้อเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักขา5เหรียญใบนี้บ่งบอกว่า เขาแฟนตาซีโฟกัสแต่เรื่องของคุณลุ่มหลงในเสน่ห์ตัวตนของคุณ อยากจะเปิดเผยให้สังคมโลกนี้ใบนี้ให้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นของกันและกันอย่างนี้นะคะไม่ให้ใครเข้ามา ตอแยกับคุณอย่างนี้นะคะผู้คนแบบว่าผู้คนจะยอมรับ ในช่วงเดือนนี้นะคะผู้คนจะยอมรับในคู่ของคุณนะคะไม่ว่าคุณดีลกับคนไหนไม่ว่าคนโสดอย่างนี้นะคะผู้คนเห็นด้วยนะคะคุณเพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถเท่าเทียมกันอย่างนี้นะคะต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ดีเพราะความสามารถของคุณนะคะในแวดวงสังคม เขาหรือคุณยอมรับนะคะที่ผ่านมาอาจจะแบบ ในแวดวงสังคมญาติพี่น้องเขาไม่ค่อยจะยอมรับในระหว่างคุณกับเขานะคะ ถึงแบบว่ามี เพราะว่าคุณแตกต่างกันแต่ใจเขาก็อยากจะให้ความยุติธรรมรักความยุติธรรมถูกต้องคุณกับเขาเป็นคนที่คล้ายๆกันนะคะ เป็นคนที่แบบตั้งใจทำมาหากินอย่างนี้นะคะสร้างตนเองจนมีความมั่นคงแล้วนะคะ ว้าวหนึ่งเหรียญก็มานะคะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะมือจักรวาลยื่นมาถึงคุณแล้วนะคะเป็นความรักที่มั่นคงหนักแน่นเข้มแข็งในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะวันนี้นะเดี๋ยวนี้นะคะแฟนตาซีถึงเรื่องของราวของคุณอยากจะซื้อที่ดินให้คุณอยากจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์อยากให้มรดกคุณสักก้อนลงทุนให้คุณทำอะไรก็ได้นะคะเขารักคุณนะคะความสัมพันธ์วันนี้นะคะหนึ่งเหรียญแล้วก็มาพร้อมความ สายเปย์ด้วยนะคะ คุณมีค่ามีราคาเหมือนกับหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีค่าต่อใจเขามากเขาโฟกัสเขาอยากได้คุณเหลือเกินเขาอยากจะเปิดเผยตัวตนของคุณและเขาในแวดวงสังคมเพราะคุณเป็นหนึ่งเหรียญคนที่ใช่เป็นราชินีราชาของเขาเป็นคนที่แบบมาเติมเต็มให้เขา ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณแล้วนะคะ เป็นคนความรักมั่นคง คือคุณมีค่ามากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะหนึ่งเหรียญเขาเทิดทูนคุณมาก เทิดทูนคุณมากโฟกัส แล้วก็แฟนตาซีถึงคุณแบบว่า ทำยังไงก็ได้อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีกล้ามเขาฝึกฝนเขาแบบ ออกกำลังกายอย่างนี้นะคะสามเหรียญความมั่นคงประชุมวางแผนมีแต่คนอยากได้เขานะคะ ผู้หญิงเนี่ยล้อมรอบเขาเลยนะคะ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาดีจริงๆนะคะ คนที่ผ่านเข้ามาเป็นผู้ชายไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง มีแต่คนอยากได้เขานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะ อัศวินถือไม้เท้า เตรียมตัวมุ่งหน้ามุ่งตามาหาคุณแล้วนะคะ ม้ากระโดดโลดเล่นเต้นแล้วนะคะ อยากให้ความยุติธรรม อยากเปิดเผยให้สังคมเขารู้ว่า คุณกับเขาคบกันนะ คุณกับเขารู้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันมา คุณเป็น The Empress ของเขานะคะ เห็นไหมคะ คุณจะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย หรือคุณอาจจะตัวคุณได้เป็นคุณหญิงคุณนายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณดูดีดูแพงดูสวยดูหล่อดูมีราคา คุณคู่ควรที่จะได้ หรืออาจคุณจะได้แต่งงานหรือมีน้องก็ได้นะคะ แต่งงานเสร็จหรือบางคนก็เป็นคุณหญิงคุณนายแต่งงานเรียบร้อยแล้วก็รอน้องอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานวันนี้ คุณจะเป็นที่ยอมรับของในแวดวงสังคมไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้ เพราะคุณเป็นเกิดมามีบุญ เกิดมาใจบุญใจดี ชอบทำบุญอย่างนี้นะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนอย่างนี้นะคะ เขามองเห็นนะคุณรักสรรพสัตว์ทั้งสามแดนโลกธาตุอย่างนี้นะคะ อยู่ยังไงก็มีเสน่ห์ The Empress วันนี้คือเห็นไหมคะ ราชนีราชายังไงก็ราชนีราชานะคะ ไม่ได้ยอนะคะ ตามไพ่นะคะ เป็นผู้คนมองมาคุณเก่งทุกด้านไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายสามารถเป็นคนแกร่งเก่ง แต่ข้างในคุณ นุ่มนวลนะคะ นุ่มนวลไม่ใช่อ่อนแอนะคะ คือแบบเป็นผู้มี <coughs> จิตที่เมตตาสูงนะคะ เป็นที่รักของสรรพสัตว์ เป็นที่รักของคนรอบข้าง อยู่ยังไงก็มีออร่าอย่างนี้นะ ช่วงนี้คุณกับเขาจะมีออร่ามากนะคะ เขาถึงแบบว่าคุณมีค่ามีราคาต่อใจเขา คุณแบบว่าหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนั่นนะคะ ความมั่นคง มีพลังงานใครไม่อยากจะสูญเสียคุณไปหรอกค่ะ เพราะว่าคุณมีค่าเหลือเกิน มีค่าต่อใจเขามาก คนที่คุณแบบรู้จักกันแล้วนะคะ นิ่งเงียบกันไปก็ได้นะคะคือสี่ดาบคือแต่เขาความนิ่งนิ่งนิ่งเงียบของเขาเนี่ยค่ะเขาอยากลงเอยกับคุณอยากแต่งงานแฟนตาซีโฟกัสในเรื่องของคุณ ถ้าได้ลงเอยถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเนี่ยค่ะสี่ดาบใบนี้บ่งบอกว่าเนี่ยแฟนตาซีโฟกัสแต่เรื่องของคุณนะคะอยากเดินทางเพราะคุณเป็น The Empress มีคนจ้องอยากได้คุณเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพราะรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ใบแรกก็เห็นไหมนะคะ คือคุณเป็นคนชอบออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้ดูดีนะคะ ไม่ว่าใส่ทีเชิ้ตธรรมดาก็ดูดีนะคะ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากเพราะพื้นฐานของคุณมีเป็นคนที่อ่อนโยนใจบุญใจดีอยู่มาจากข้างในแล้วกันนั่นค่ะ ความจิตใจดีใจบุญของคุณนะคะพื้นฐานของคุณนะคะมีรากฐานมั่นคงอยู่มาจากข้างในแล้วนะคะ แล้วก็ส่องประกายออกมาถึงข้างนอกนะคะ ไม่ว่าเดินเดินไปไหนมาไหน มีความเก่งความแกร่งครบเครื่องนะคะแซบนะคะ เป็นคนที่แบบแซบแบบว่า น่าค้นหาเป็นผู้หญิงผู้ชายที่น่าค้นหา เป็นที่ต้องการของตลาดหลายๆคนนะคะ มีคนแบบว่านั่นแหละค่ะอยากได้คุณมากโฟกัสแต่เรื่องของคุณเขารู้ว่าคุณแบบว่ารักธรรมชาติชอบเอาอาหารให้นกให้เป็ดให้อะไรก็ได้นะคะเขามองคุณสืบส่องคุณให้รู้แน่ใจเลยเขาพยายามจะเข้าประชุมวางแผนมีบางพลังงานจะประชุมวางแผนบางพลังงานก็คุณรู้จักกับเขาอยู่แล้วนะคะเพราะว่านิ่งเงียบก็จริงแต่ในใจเขาไม่ได้ยิ่งนิ่งเงียบนะคะเขาโฟกัสแต่เรื่องของคุณ เนี่ยเห็นไหมคะแปดไม่ มีพลังงานเขาคิดว่าทำไมคุณมีอิทธิพลมีเสน่ห์มีแรงดึงดูด เขาคิดว่าคุณเล่น คุณมีเสน่ห์จนเขาคิดว่า คุณ ใส่ของเขาหรือเปล่าอย่างนี้นะคะความดีของคุณคุณมีเสน่ห์พื้นฐานของคุณนะคะเห็นไหมคะมีธูปจุดอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ มีเชือกมัดมือคือบ่งบอกว่าเขาเสพติดคุณลุ่มหลงคุณมากนะคะอยากเดินทางโหยหาคุณมากอยากเดินทางมาหาคุณไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะคะในเวลานอนก็นอนไม่หลับ คิดหน้าคุณเนี่ยวนเวียนลอยมาหาคุณตลอดหาเขาตลอดจนเขาแบบว่า เอามือปิดตาแบบว่าแต่ในใจเขานะโหยหาคุณมากนะคะดูไพ่ใบนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ คุณก็เหมือนกับว่าคุณไปกับเขาทุกหนทุกแห่งก่อนที่เขาจะนอนเขาก็แบบ คิดถึง แต่เรื่องคุณเป็นทุกข์หนักมากนะคะ เพราะคุณเป็นเดมเพสของเขาคิดในทิศทางที่ดีนะคะ ลุ่มหลงเสพติดอย่างนี้นะคะ โฟกัสแฟนตาซีอยากถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน อยากจะลงทุนให้คุณสักก้อนนะคะ ไม่ว่าคุณ คบหาดูใจกันมา สักพักหนึ่งนั่นแหละค่ะ ต้นรักต้นนี้ออกดอกออกผล แล้วนะคะ คุณพร้อมที่จะวิ่งเข้าคฤหาสน์ เพราะถึงขั้นน่ะ <coughs> ใช่ค่ะ ราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คุณเป็น คนที่ใช่สำหรับกันนะคะ เป็นแสงสว่างเติมเต็มให้กันนะคะ คุณเป็นคนเก่งฉลาดฉลาดหลักแหลมอย่างนี้นะคะ ขออภัยนะคะ เก่งทุกด้าน ราชาไม้เท้านะคะ เป็นคนที่แบบคุณกับเขาเหมาะสมกันจริงๆนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมตุลกุลมิถุน ธาตุดินพฤษภกันมังกรมาทบทุกธาตุไม่ว่าราศีไหนๆไม่ว่าคุณแบบจะนิ่งเงียบกัน ไม่ว่าคุณจะ พลังงานวันนี้นะคะเขาโฟกัสแต่เรื่องของคุณเขาจินตนาการถึงขั้นแต่งงานกับคุณเลย อยากจะพาคุณออกเดท อยากจะพาคุณเปิดเผยในแวดวงสังคม ว่าเขาโชคดีขนาดไหนที่สามารถ ชนะใจคุณได้ เขาโชคดีที่สามารถแบบเอาชนะใจคุณอย่างนี้นะคะ เขาเป็นคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยค่ะคุณ เขาแบบว่า ภูมิใจในตนเองว่าเขาเก่ง เขาสามารถมัดใจคุณได้ไม่ว่า คนเหล่านั้นจะเข้ามาจีบคุณก็จีบไม่ติด เขาเท่านั้นที่จีบคุณติดอย่างนี้นะคะ เขาพยายามแบบว่า ทำตัวแบบว่าให้มีแบบ สองดาบอย่างนี้ค่ะ <coughs> คุณมีเสน่ห์มากนะคะ คุณ ถ้าฝ่ายคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ คุณกังวลอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่าแล้วหรือเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีเสน่ห์เป็นที่ต้องการของตลาดหลายๆ คน เพราะคุณเป็นคนสาวฮอตหนุ่มฮอตมาเจอกันทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าคุณฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาเพราะ ยังกังวลยังลังเลในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา กลัวเลือกผิดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถามหัวใจคุณดูถามความรู้สึกของคุณดูนะคะว่า ให้คุณตัดสินใจถ้าเราเลือกผิดผิดพลาดไปสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นครูสอนใจ คุณได้หมดหนี้หมดวิบากกรรมในความรักคุณมีหนี้ต้องชดใช้กัน คุณก็ต้องแบบว่า ต้องชดใช้เขาถึงเวลาก็แยกย้ายจากกันไปเจอคู่ของตนเองอย่างนี้นะคะ คู่ของคุณรออยู่นะคะ ไม่มีใครผิดใครถูกแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าเรา ให้คุณตัดสินใจเอานะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะว่า คุณดูเรียนรู้ศึกษาดูใจกันมาสักพักของคุณก็รู้ว่า แล้วคนใหม่ๆก็อยากจะ มีคนแบบว่าหลงรักคุณมากนะคะ แล้วก็น่าสงสารเขาเหมือนกัน มีคนแอบรักแบบอยากได้คุณมาก แต่เขาอาย อายุไล่เลี่ยกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่แบบไม่กล้าเข้าถึงคุณ คุณดูดีนะคะ ดู มีคนอยากได้คุณเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ9เหรียญ คุณอยู่ดีมีความสุขกินดีอยู่ดี มีความสุขให้ตนเอง แล้วมีคน คุณกับเขาเห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าไปเดินไปไหนมาไหนก็มีสปอตไลท์ส่องจ้ามาถึงพวกคุณสองคนอย่างนี้นะคะ เป็นที่ จับตาเพ่งเล็งของ สังคมในแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเด่นคนดัง หรือถ้าสมมติว่าคุณไปได้ไป คบกับคนเด่นคนดังในแวดวงสังคมเขาผู้คนจับตามองคุณทั้งสองคนอยู่นะคะ แต่เขาจับตามองไปทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาเดินไปไหนมาไหนก็จะมีจุดเด่นมีเพราะว่า เป็นคนดีทั้งคู่นะคะ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีเขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วจะพากันเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ มีคนอยากจะเข้าหาคุณ มีคนอยากจะ มาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เขาคิดดีแล้วนะคะ คุณกับเขาแบบว่า เขากังวลกลัวสูญเสียคุณไปมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่า อยาก take action เหลือเกิน อยากเข้ามาแบบว่าเปิดเผยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเปิดเผยใน คุณกับเขาคบหาดูใจกัน คุณกับเขา รู้จักกันมานานแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ถ้ายังไม่ได้เปิดเผยในแวดวงสังคมผู้คนก็จะรู้ในช่วงนี้ละค่ะ เพราะว่าเขาไม่สามารถ ปล่อยให้คุณแบบว่าหลุดมือได้ เขาไม่สามารถ ให้คุณคนดีๆอย่างคุณหลุดมือได้ เพราะว่าคุณแบบเป็นคนดีจิตใจดีใจบุญมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เขาจะ เข้ามาแบบไหนอีกคะ ความรักมอบความรักให้คุณแบบไหนอีก มีคนนะโฟกัสแต่เรื่องคุณแฟนตาซีถึงขั้นแต่งงานกับคุณจะพาคุณออกเดทพาคุณเดินทางไปฮันนีมูนนะคะ อยากได้คุณมากนะคะช่วงนี้นะคะ กลัวสูญเสียคุณไป รักแท้ของคุณนะคะเขากับคุณเป็นรักแท้ไม่ต้องกังวลนะคะคุณกับเขา เก๋มองว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันด้วยสถานะการงานนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยในรักครั้งนี้นะคะคุณคู่ควรนะคะ รักใหม่ของคุณนั่นแหละค่ะคุณรู้จักกันแล้วถ้าคนโสดก็จะได้เจอคนรักคู่แท้ของคุณเป็นรักใหม่ที่ดี คุณกับเขาจะแตกต่างกันด้วยสถานะการงานหรือการเงินอะไรก็ได้ไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาเจอกันไม่ว่าซีกคุณอยู่ซีกไหนของโลกคุณก็ต้องมาเจอกันเมื่อถึงเวลาคุณคู่ควรที่จะได้รักครั้งนี้ เมื่อถึงเวลา มีการให้อภัยกันนะคะคนที่เงียบกันไปนะคะเขาจะกลับมาเป็นเขาก็พยายาม Temperance เขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณคนที่แบบว่านิ่งเงียบ ไม่ค่อยได้พูดกันแต่เขารักคุณมั่นคงเพราะคุณ เป็นหนึ่งเหรียญคือความรักมั่นคงของมีค่าเขาอยากจะ support ทั้ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้คุณนะคะ บางคนก็อยากจะลงทุนให้คุณซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่กินด้วยกันเดินทาง ท่องเที่ยวด้วยกันอย่างนี้นะคะคุณกับเขาเคมีตรงกันนะคะ เขาประเมินอยู่ว่าจะทำยังไงให้ soulmate ก็มานะคะ เร็วๆนี้ก็มานะคะขออภัยนะคะเร็วๆนี้แหละค่ะเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนให้แบบว่า คนโสดก็จะได้เจอคู่ถ้าคุณต้องการถ้าคุณไม่ ต้องการก็แบบว่า อยู่คนเดียวก็สบายไปอีกแบบหนึ่งกันนะคะถ้าสมมติว่าคุณมีเหตุต้องให้เจอเนื้อคู่คุณก็ต้องเจออยู่ดีนะคะ มีคนจะใช้ความพยายามในรักครั้งนี้นะคะไม่ว่าคุณมีตัวช้อยตัวเลือกไม่ว่าเขามีตัวช้อยตัวเลือกเขาจะให้ความชัดเจนเขาเลือกคุณแล้วนะคะหรือคุณจะลังเลอยู่จะเลือกใครหนึ่งในนั้นคือคุณเลือกอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะว่าคุณตัดสินใจเลือกใครคนหนึ่งอย่างนี้นะคะเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ คุณกับเขาจะเป็นรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างนี้นะคะเป็นรักแท้อย่างนี้นะคะเคมีตรงกันการให้อภัย ควรคุ้มค่ากับคุณการรอคอยอย่างนี้นะคะคุณกับเขาประเมินอยู่ที่ผ่านมามองดูกันอยู่ว่าจะเอายังไงเขาดูทีท่าของคุณคุณดูทีท่าของเขานั่นแหละค่ะเขาจะใช้ความพยายามในความรักครั้งนี้เขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะความรักของคุณไปทิศทางที่ดีนะคะจับต้องได้นะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีค่ามีราคา หาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้แล้วนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจสาธุกับทุกๆคอมเมนต์ Super Thanks ช่องของเราค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย